คุณบุ๋มนะครับ ก็ <laughs> เป็นผู้หญิงที่น่ารัก สวย แล้วก็ จิตใจดี แล้วก็เป็นแม่ศรีเรือน <laughs> แต่มีความแซ่บอยู่ในตัว
อุ้ย <laughs> พี่คิม เป็นคุณหมอที่ไม่เหมือนคุณหมอเลยหล่อค่ะ ทำงานเก่งหาเงินเก่ง perfect เขามีทุกอย่างแหละครบ <laughs> จบในคนเดียว
บุ๋มเนี่ยครับเขาเป็นคนไข้ที่คลินิก เราก็รู้สึกว่าเขาแบบ สวยตั้งแต่แรกเลย ขนาดจมูกเอียงๆตอนนั้นยังสวยเลย <laughs> เฮ้ยผู้หญิงคนนี้แบบคือสเปคเราเลยในจินตนาการเราเป็นคนไข้คนเดียวเลย ที่พยาบาลบอกว่าผมเนี่ยคุยตั้งแต่ต้นจนจบ1ชั่วโมงเนี่ยคุยไม่หยุดเลยแล้วตอนนั้นเพราะยาหลับเขาก็เลยจะสลึมสลือหน่อยก็จะพูดความจริงออกมา เราก็เลยแบบรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เฮ้ยจิตใจดีอะไรเงี้ย
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นผู้ชายด้วยตอนแรกแบบเพราะว่าเขาขาวๆอ่ะเขาแบบหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยก็ช็อกนะไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบเพราะเขาก็ไม่มีท่าทีอะไรเลยไม่รู้จนมาเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันนั้นที่ทำจมูกเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเพราะว่าบุ๋มแก้จมูกปุ๊บมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยนั่นแหละเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอเขา
ตอนระหว่าง2ปีเนี่ยคือเขาไม่มากลับมาดูอาการอีกเลยหายไปเลยมีเพื่อนเขามาทำจมูกกับผมตามคุณบุ๋มมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเฮ้ย คุณบุ๋มเป็นยังไงบ้างเงี้ยไม่เจอเลยเขาก็เลยแบบโชว์รูปให้ดูอ๋อเนี่ยคือ IG คุณบุ๋มหลังจากเจอตอนนั้น6เดือนมั้งแล้วเราก็เข้าไปติดตามใน IG เป็นแฟนคลับแล้วพอผ่านไป2ปีกว่าเนาะเขาก็แบบลง IG แบบเหมือนแบบผู้หญิงโสดครับก็จะต้องมีแบบจังหวะอ่อยอะไรอย่างเงี้ย เหงาจัง
มากินข้าวกับแฟนเออ
มากินข้าวกับแฟนแต่มากินข้าวกับเพื่อนผู้หญิง
ใช่ใช่
แล้วก็แบบบ่นเหงาอะไรเงี้ยเราก็แบบโสด 100% เฮ้ยจังหวะเนี้ยเราก็เลยทักไปหาเขาเลยหมอคิมนะครับอะไรอย่างเงี้ยจมูกเป็นยังไงบ้างตอนแรกก็ทักไปเรื่องแบบ
เรื่องงานแล้วเนาะ
หมอคนไข้ก่อนเราก็เข้าไปแบบ professional ผม
พักก็หายนี่ก็หายเหมือนกัน
ก็หายไปสักพักนึงอะไรเงี้ยพอเขาเริ่มคุยปุ๊บผมก็แนะนำตัวไปแล้วเราก็เว้นระยะหน่อยแล้วก็คุยเรื่องงานแบบเอ้ยอยากจะชวนเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะชวนเป็นพรีเซนเตอร์ นู่นนี่เตาะ story ไปไปมามา
ต๊อกกันไปต๊อกกันมา
เหมือนแบบแต่ก็ไม่ได้คุยกันนอกเหนืออะไรจากนั้นนะไม่พอ
ตอนนั้นขอไลน์
ขอไลน์แล้วก็ขอไลน์คือคุยกันแค่แป๊บเดียวแล้วเขาบอกว่าอยากทานข้าวด้วย
แล้วก็ขอไลน์
เราก็รู้สึกว่าไม่ปกติแล้ว
ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดเยอะก็ชวนออกมากินข้าวเลยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นเขาเล่นตัวมากชวนออกมากินข้าวเนี่ยตอบตกลงอ่ะแต่แบบไม่ confirm
ไม่ confirm
ไม่ confirm เวลาไม่ confirm อะไรเลยแล้วเรา
ก็คือเดี๋ยวค่อยไปปฏิเสธทีหลัง
ก็แบบเวลาเราก็แบบรู้แค่ช่วงแล้วก็ร้านอาหารได้บอกก็ตอนนั้นโดนเทไปครั้งหนึ่งแล้วรอบ2เนี่ยผมก็แบบมัดมือชกเลยว่าเวลานี้ตอนนั้นนัดกันทุ่มหนึ่งแล้วผมก็ไปรอเขาตั้งแต่ทุ่มกว่าจะมานู่น
3 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้วตอนนั้นร้านอาหารนั้นปิดหมดแล้ว
เหลือร้านกะเพรา
3ทุ่มเนี่ยก็เหลือร้านแบบร้านตามสั่งกะเพราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โทรติดต่อไม่ได้ด้วยตอนนั้นเขาทำงาน
กว่า ถ่ายแบบอยู่คือตอนนั้นก็ยังคิดว่าแบบจะปฏิเสธยังไงดีหรือจะไปดีบุ๋มมันมี
ถ่ายแบบ ก็เลยรอ
mindset แปลกๆเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ชอบ ผู้ชายโปรไฟล์ดี หน้าตาดี คือมันดีแบบแปลกๆอะเราไม่ชอบคนเจ้าชู้ แล้วมาเวเนี้ยต้องเจ้าชู้แน่ๆเราก็คิดว่าถ้าเราไม่คุยอะตัดไปตั้งแต่แรกอะมันน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเขาคงหายไป ตอนนั้นคิดแบบนั้น เราก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรก็ดีแล้ว
ตอนนั้นมันคือก็รู้สึกว่าเขาใช่อยู่แล้วสำหรับเราอะครับเราก็มั่นใจตอนที่เราถามเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบถ้าเราได้ผู้หญิงคนนี้เราคงโชคดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโชคดีตั้งแต่แรกเราได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าใช่สำหรับเราผมกำลังมองหาผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่คือคนเดียวในชีวิตเราจริงๆอย่างเงี้ยแล้วผมถึงจะแต่งงานคือหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้คือมีแค่เขาอะไรเงี้ย
ความรู้สึกของบุ๋มมันเอาจริงๆอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีกว่า คือบุ๋มไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบร้อยแล้ว ค่อยๆร้อย 110 120ไม่คือบุ๋มจะค่อยๆเริ่มจากศูนย์เลยศูนย์จริงๆ คือบุ๋มเป็นคนงี่เง่าในระดับแบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบ
โอ้โห
เปอร์เซ็นต์ที่แบบก็ผู้หญิงหรืออาจจะมากกว่า
นี่อุตส่าห์เงียบๆไว้เนี่ยโชคดีเขาพูดมาก่อนนะผมจะพูดบ้าง
หรือว่าอาจจะมากกว่าผู้หญิงทั่วไป เขาไม่ได้เป็นคนยอม แต่เขาเลือกที่จะปรับบางอย่างเนาะเขาก็จะมีความรู้สึกของเขาแล้วเขาก็จะบอกเรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่ดีมากๆ คือผู้ชายบางคนเขาก็จะแบบว่า ก็ฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้ทำยังไงล่ะ เขาจะไม่มีคำนั้นเลย ซึ่งบุ๋มก็รู้สึกว่าบุ๋มเลือกถูกคนมากๆ รู้สึกว่าเป็นหวยถูกหวยสำหรับบุ๋มเหรอ ความรักมันคือการเสียสละ อย่างหนึ่ง มันสามารถเสียสละซึ่งกันและกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กมากหรือเรื่องใหญ่มากๆ
ความรักของผมผมรู้สึกว่า ความรักที่แท้จริงเนี่ยมันคือการที่เรามีความสุขเมื่อคนที่เรารักเนี่ยมีความสุข
อันนี้สิ่งที่เขาพูดมาตลอด
อันนี้ผมจะพูดตลอดเลยว่าอย่างผมจะชอบบอกบุ๋มว่าการที่เราคาดหวังให้แฟนเราเป็นอะไรทำดีกับเราหรืออะไรเงี้ยนั่นคือเราไม่ได้รักเขาเรากำลังรักตัวเอง เราต้องการให้เรามีความสุขไม่ต้องการให้เขามีความสุขการที่เห็นให้คนคนนึงเนี่ยมีความสุขผมก็มีความสุขแล้วไม่ว่าเขาจะอยู่กับผมหรือไม่อยู่กับผมก็ตามเลยนี่พี่คิมเนาะ
พี่คิมแหละ
รู้สึกพูดไปหลังจากที่เป็นแฟนกันเนาะผมก็รู้สึกว่าผมรักเขาผมก็จะพูดเลยคู่เราจะเป็นคู่ที่แบบ บอกรักกันบ่อยมากวันหนึ่งน่าเป็นพันรอบได้
Skinship บ่อยมาก ใช่ใช่ คือเป็นทั้งคู่ที่ชอบอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยบุ๋มว่ามันสำคัญมาก คือที่สุดแล้วชีวิตคู่อ่ะบุ๋มว่ามันจะจูนกันติดกว่ามันจะได้มาเจอกันอย่างบุ๋มกับพี่คิม เป็นคนที่เหมือนอยู่คนละโลกอยู่คนละทิศละทางอยู่คนละที่ มันคือพรหมลิขิตอ่ะ ซึ่งมันก็ได้มาเจอกัน
สำหรับผมผมค่อนข้างแบบเป็นคนที่เทิดทูนความรัก คู่ชีวิตของผมเนี่ยคือต้องเป็นคนที่เราแบบอยู่ไปจนวันตายคือคนที่ต้องอยู่เคียงข้างเรา ไปจนวันที่เราจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ย
ตอนแรกอะไม่คิดว่าจะ มากับเขาจนถึงวันที่แต่งงาน ไม่คิดเลยเพราะเราดูไม่เข้ากันเลยเรารู้สึกว่าไม่ใช่เราคงอยู่คนเดียวได้แหละอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ไหวอะพอปรับจูนกันเรื่อยๆ เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากเลยอะเรารู้สึกว่าเราหาแบบเนี้ยไม่ได้อีกแล้วต้องเป็นคนนี้มันก็เขาก็เลยเป็นคนสำคัญที่สุดเป็นคนสำคัญที่จะต้องอยู่ในชีวิตต้องมีเขาอยู่ในชีวิต
ทั้งเราคอยดูแลเขาเขาคอยดูแลเรา ดูแลทั้งครอบครัวของเราซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
เรามีความสุขเราก็ต้องมีเขาเราร้องไห้เราก็ต้องมีเขาทุกช่วงเวลาในชีวิตเราต้องมีกันและกันอะไรเงี้ยนั่นมันคือคู่ชีวิตแหละ
ใช่ใช่ สิ่งที่ผมทำให้ตัดสินใจว่าจะขอเขาแต่งงานก็คือพอมันปรับเข้าหากันได้ครับพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กัน24ชั่วโมงได้เวลาเรามีปัญหากันเราสามารถจัดการปัญหานั้นได้ด้วยกันเราอยู่กับปัญหาด้วยกันได้อะไรเงี้ยความสุขอะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดของชีวิตคู่อะ มันสำคัญสุดก็คือเราอยู่เวลาเรามีปัญหากันได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะรออีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่คือเขารักครอบครัวผมมากเหตุการณ์ที่แบบผมรู้สึกว่าใช่เลยคือคุณพ่อคุณแม่ไปดูหนัง คุณพ่อคุณแม่ไปดูหนังพ่อแม่ผมไปดูหนัง แค่ไปดูหนังแล้วก็ตอนนั้นผมรู้สึกมีเรื่องธุระโทรหาแม่มั้งครับแล้วก็โทรไปแล้วปุ๊บ แม่ไม่รับ
ไม่รับ โทรไปเป็นร้อยอ่ะ
ใช่โทรไปหาคุณพ่อคุณพ่อก็ไม่รับ แล้วเราก็โทรหาที่บ้านเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันประมาณ
เออ
4-5 ทุ่มแล้วเราก็แบบผิดวิสัยปกติพ่อแม่ไม่ค่อยไปดูหนังโรงหนังดึกๆอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงไอ้นี่ร้องไห้เลย
ไม่ได้ <laughs>
แบบเป็นห่วงเขายิ่งกว่าเราอีกเรารู้สึกแบบโหนี่พ่อแม่ใครวะเนี่ย
ก็คือขับไปหาเลยที่
นี่ก็บอกให้ผมขับไปหาเลยขับไปที่บ้านเลยตอนเนี้ย
อืม
อะไรเงี้ยผมบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็ติดต่อได้นี่ก็บอกโหเป็นห่วงยิ่งกว่าผมอีกร้องห่มร้องไห้กลัวพ่อแม่ผมเป็นไรอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันสัมผัสจิตใจเรามากเลยคนคนนี้คือแบบโหถ้าผมแต่งงานกับเขาไปผมเป็นอะไรไปเนี่ยผมหายห่วงเลยยังไงน้อยมีเขาที่แบบเป็นเสาหลักของครอบครัวได้ใช่ อันเนี้ยเหตุการณ์หลักเลย
ผมรู้สึกว่ามันช็อกมากกว่าคือไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้นไม่คิดว่าเขาจะใส่ใจรายละเอียดความรู้สึกความฝันของเราเป็นองค์ประกอบที่เขาแบบเขาทำให้เราประทับใจมากๆจริงๆอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะขอแต่ไม่ได้รู้ตอนนั้นเนาะแต่รู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็จะขอสักวันหนึ่งแหละ
เพราะผมตั้งใจจะไปขอเขาที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นความฝันของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ย ว่าอยากจะไปมี moment แบบดีๆตอนขอแต่งงานอะไรเงี้ยครับยังไงเขาก็ต้องแต่งกับผมอะ <laughs> นะ ที่จริงอะตอนแรกเนี่ยผมกะจะขอ ตั้งแต่ ช่วงก่อนโควิดนิดหน่อยแต่มันติดโควิดก็พอจะรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในจินตนาการเขาอะมันคืออะไรแบบ
ช่วงเวลานั้นเรายังจำได้แบบทุกโมเมนต์เลยว่าเขาทำอะไรว่าเขาร้องยังไงว่าเขาแบบรู้สึกยังไงเขาลนแค่ไหนสวมแหวนผิด <laughs> สวมแหวนผิดข้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ โอ้ย
ซึ่งเราช็อกไปหมดเลย
Just take you by surprise. And all your friends that tell you they see I'm running to get on one knee, but I want it be out of the blue. So make sure you have no clue when you ask, baby, take my hand, 'cause I want to be your husband. ก็ขอบคุณนะสำหรับ3 ปีที่คบกันมา ก็ทำให้คิมรู้ว่าคำว่ารักคืออะไร แล้วก็ทำให้รู้ว่าการเสียสละเพื่อคนทำงานยังไง แล้วก็พี่คิมรู้สึกเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเนาะ แล้วก็พี่คิมคงไม่อยากจะได้อะไรมากกว่านี้ละ แค่มีบุ๋มคนเดียวพี่คิมก็พอละ พี่คิมก็สัญญานะ ว่าจะดูแลบุ๋มกับครอบครัวตลอดไป นะครับ
ไม่ว่าจะ อะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะ พี่คิมจะเป็นยังไง บุ๋มก็หันมาก็เจอ
อืม
ก็จะอยู่ตรงนี้ จะคอยเป็นแรง support จะคอยเป็นช้างเท้าหลัง ที่ดีที่สุด ให้พี่คิม พี่คิมไม่ต้องมากังวลเรื่องอะไรเลย นอกจากทำงานหาเงิน <laughs> เข้าใจไหม
โอเค
บุ๋มรู้สึกว่าเวลาบุ๋มมองพี่คิมอะเหมือนภาพบุ๋มอะมันเห็นแต่พี่คิม คือพี่คิมเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด นี่คือแบบพูดโดยที่ไม่ได้เอาใจหรือไม่ได้เลย คือพี่คิมเป็นผู้ชายที่ perfect ที่สุด
อืม
ดีที่สุด เท่าที่บุ๋มแบบเคยเห็นมา
พูดก่อนได้เปรียบเลยเนี่ย ซึ้งพูดไม่ออกเลยเนี่ย
<laughs> คือผู้ชายในจินตนาการ ผู้ชายในนิยาย
โอ้โห
มันมีอยู่จริงๆ พี่คิมทำให้บุ๋มรู้ว่า ผู้ชายในจินตนาการของบุ๋ม ผู้ชายในนิยาย ผู้ชายในหนังรักโรแมนติก ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆ ผู้ชายที่น่ารัก คือมันมีอยู่ในตัวพี่คิมหมดเลย
เฮ้ยลอยแล้วลอยแล้ว
<laughs>
ลอยไปใหญ่แล้ว คือบุ๋มก็ชอบบอกว่าตัวเองแบบมีค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตพี่คิมอะไรเงี้ยคือพี่คิมก็จะบอกเสมอว่าสิ่งที่บุ๋มทำเนี่ย ทุกอย่างเลยที่บุ๋มอยู่ข้างพี่คิมเนี่ยมันมีค่าสำหรับพี่คิมมาก ถึงแม้จะไม่ค่อยได้พูดแต่มันคือสิ่งที่ทำให้แบบพี่คิมรักน้องบุ๋มมาก จริงๆไม่ว่าทะเลาะกันอะไรก็ตามเนี่ยพี่คิมจะคิดจริงๆเลยนะว่าแบบ ที่บุ๋มทำทุกอย่างเนี่ยมันเยียวยาชีวิตคู่ต่อให้เราโกรธกันมากแค่ไหนต่อให้พี่คิมโกรธบุ๋มมากแค่ไหนหรือเราทะเลาะกัน พอคิดถึงเรื่องนี้ปุ๊บมันก็หายทันทีเลย เพราะอยากให้บุ๋มรู้ว่าสำหรับพี่คิมแล้วเนี่ยและสิ่งที่บุ๋มทำให้พี่คิมทุกอย่างเนี่ยพี่คิมเห็นค่าหมด เห็นค่าตลอดเห็นค่าจริงๆแล้วก็อยากจะขอขอบคุณที่แบบดูแลมาตลอดช่วยดูแลต่อไปทั้งชีวิตด้วย นะ
<laughs> โอเคค่ะ
อยากให้น้องบุ๋มจำคำนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือ มันคำว่าขอบคุณนี่มันน้อยไปนะพี่คิมคือครอบครัวบุ๋มคนหนึ่งพี่คิมคือทุกอย่าง พี่คิมคือชีวิตบุ๋มครึ่งชีวิตบุ๋มอะ บุ๋มอยากอยู่กับพี่คิมแบบ ไปตลอดแล้วอะไรเงี้ย นับจากวันนี้
อืม
และตลอดไปไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเขา จะเป็นอีกคนที่ไม่ใช่คนนี้ เขาจะเปลี่ยนไปในเวไหน บุ๋มจะอยู่กับพี่คิม จะหันมาก็ยังเจอบุ๋มอยู่บุ๋มจะอยู่ คอย support ทุกอย่าง ให้
ขอบคุณค่ะ